ไปเชียงใหม่กัน โอ้ยร้อน แต่ที่นัดมาเชียงใหม่ครั้งนี้ เพราะ ไฟไหม้แล้ว ถึงเวลาที่ตำรวจนัดแล้วนะคะ เคยแต่ฟ้องคนอื่น ครั้งแรกเหมือนกันที่นัดโดนฟ้องเนาะ ยังไม่รู้หรอกว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แต่ชัวร์ๆก็คือชุดต้องเต็ม เมื่อวานนะยังอยู่พะงันไปถ่ายที่หวี วันนี้มาเชียงใหม่แล้ว ตอนนี้เรื่องที่นัทกำลังจะเจอเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะใหญ่โตร้ายแรงขนาดไหนนะคะ อันนั้นเดี๋ยวต้องรอแบบพี่ทนายเล่า ไม่ว่านัทจะเจอเรื่องเครียดหรือว่าเหนื่อยขนาดไหนก็ตาม สิ่งที่นัทต้องทำ ทำตัวเองให้สวยที่สุดค่ะ ซีวิต้านะคะ เป็นคอลลาเจนที่มีคอนเซปต์ว่า เจ็ดแล้วจบ ช่วยผิวเราทั้งหมด เจ็ด อย่าง แต่จบในซองเดียวต้องซีวิต้านะคะ ตั้งแต่รีวิวอาหารเสริมมาซีวิต้าเป็น product ที่ packaging สวยมาก อันนี้ขอใช้คำนี้เลย นอกจาก packaging ที่ดีของซีวิต้าแล้วเนี่ย สิ่งที่นัทเลือกคืออยู่ข้างในนี้ค่ะ เพิ่มไฮยา เพิ่มความชุ่มชื้น ผิวดูใส ริ้วรอยดูตื้น เพิ่มความยืดหยุ่น และดูแลข้อ หล่อลื่นข้อเข่า คุณสมบัติหลักๆนะคะ ช่วยเราเนี่ยทั้งผิวและข้อ เจ็ด อย่าง และตัวนี้เป็นคอลลาเจนแบบไดเปปไทด์ หลายคนจะกังวลอุ๊ยซีวิต้าเขาใส่คอลลาเจนอะเข้มข้นมากถึง เจ็ดสิบ เท่าจะคาวหรือเปล่า เห็นไม่มีสีแบบนี้ แต่ทานง่ายค่ะ ไม่คาวรสชาติอร่อย ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมน้ำตาลด้วยนะคะ เพื่อ เจ็ด มิติผิวและข้อที่เราดูแลได้นะคะ พร้อมที่จะไปรับข้อกล่าวหา อุ๊ยฟังดูน่ากลัวเหมือนนะทำอะไรผิดพลาดร้ายแรงเลยอะเครียดยังไงก็ตามเรายังต้องสวยอยู่ แต่พอกินซีวิต้าไปปุ๊บ มั่นใจแล้ว อย่างน้อยวันนี้ ถ้าฉันจะโดนจับ ฉันก็ยังสวย <laughs> สวัสดีอีกรอบค่ะพี่เจมส์
สวัสดีครับ
รอบที่แล้วเราฟ้องเขา
อ่า
รอบนี้หนูโดนฟ้องเหรอ
เอ่อยังยังไม่ถึงกับฟ้องเขาแค่ว่ากล่าวหาเรา เราก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา มีผู้กล่าวหาก็คือเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่เขาเห็นว่าเฮ้ยน้องนัทเนี่ยไปแต่งกายแบบเนี้ยการเหยียดหยามศาสนาไหมพระพุทธศาสนาหรือเปล่า
ค่ะ ข้อหาที่เขาแจ้งก็คือบอกว่าการแต่งกายของหนูอะจะทำให้คนเข้าใจผิดว่าหนูเป็นพระภิกษุสงฆ์
เราเปลี่ยน ความผิดฐานเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยนะครับ จะเอาผิดกับคนที่แต่งกายเลียนแบบพระภิกษุหรือสามเณรในพระพุทธศาสนา เพื่อให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระภิกษุหรือสามเณร
อื
คำถามคือ
ม
เรามีเจตนาพิเศษแบบนั้นไหม คือเราก็บอกอยู่แล้วมันไม่ใช่พระภิกษุหรือสามเณรนะคะ เป็นการแต่งกายประยุกต์ทั้งหมดทั้งมวลที่ดูเจตนาทั้งหมดทั้งมวลที่ทำแล้วคือ ต้องการ present ความรู้ทางด้านการแต่งกาย
แต่งหน้า
การออกแบบ
จุดประสงค์หนูอะหนูรู้ตัวดี แต่ว่าคนที่เขามองแล้วเขาเชื่อว่าเป็นอย่างอื่นเขาก็มีสิทธิ์แจ้งความเราถูกไหม หลังจากนี้คือเกิดอะไรขึ้นฮะ
หลังจากนี้ไปตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด แล้วก็ชั่งน้ำหนักพยาน พฤติการพยานหลักฐานต่างๆออกมาแล้ว ไม่แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่แท้จริงว่าเราต้องการให้มีคนเชื่อว่าเราเป็นพระภิกษุสามเณร เราก็จะไม่มีความผิดนะครับ เขาเรียกว่าไม่ครบองค์ประกอบความผิด
แล้วอย่างเนี้ย สมมติหนูมามันเสียเวลา มันเสียเงิน หนูทำอะไรกลับได้บ้างไหม
อย่างอย่างนี้ฟ้องได้ ฟ้องเป็นคดีละเมิด แต่คราวนี้มันจะคุ้มค่ากับกับการดำเนินการหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าการที่จะไปใช้สิทธิทางศาล ใช้สิทธิของตนเองที่จะไปแจ้งความอะไรใครเนี่ย คิดให้มันหนักๆ เพราะการที่คุณไปทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืม
มันทำให้คนอื่นเขาเสียเวลา โอเคล่ะ สมมติน้องนัทไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้นทั้งทางแพ่งทางอาญาสมมตินะ แต่ผมเชื่อมันคือการทำกรรม คุณทำกรรมกับเขาไว้ ผมเชื่อวันหนึ่งคุณก็จะโดนในลักษณะแบบนี้แหละ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อยู่ที่น้องนัทละวันนี้นะว่าน้องน้องนัทจะเลือกตัดกรรม
เนี่ยที่ฉันชอบพูดนะตั้งแต่ตั้งแต่คดีที่แล้วก็บอกให้หนูว่าตัดกรรม
โดยที่แบบอย่างเงี้ย หลวงพ่อเนี่ยถ้าแบบมีเวลาว่างอะไรเงี้ยนะครับ ไปเที่ยวจับพระปลอมที่ไปเที่ยวบิณฑบาตตามวัดตามตลาดนัดดีกว่า
อ่า อืม
แบบจอกแจกซองกฐินอะไรเงี้ย
อืมหรือไปแจ้งจับในแนวนั้นดีกว่าอืม
เออเออพระพวกนั้นดีกว่าหรือพระไหนที่แบบว่าทำคุณไสยแก้มนต์เสน่ห์มนต์ดำยาแฝงหลวงพ่อเอาเวลาไปจับพระแบบนั้นอ่ะดีกว่า มันชัดเจนย่ำยีศาสนาของจริงเลย
ค่ะได้ค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่เจมส์มากนะคะขอบคุณนะคะไปเที่ยวต่อไหม
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ ไหนๆมาแล้วไปเที่ยว
เนาะไหนๆมาแล้วเดี๋ยวนั้น
ไปไหว้พระไหว้ไหว้พระ
หนูเพิ่งโดนพระฟ้องหนูไม่ไปไหว้แล้วพระอ่ะหนูไปเที่ยวแล้วอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะก็คือประตูท่าแพนะคะซึ่งเราก็จะมาถ่ายรูปกับน้องนกพิราบเป็นธุรกิจที่แบบน่าสนใจมากสำหรับคนท้องที่นะคะก็คือว่าพี่คนนี้เขาก็จะแบบทำ sound เพื่อให้นกอ่ะบินให้นกขยับเดี๋ยวเราจะไปต่อคิวถ่ายแบบนี้กันค่าใช้จ่ายก็จะขึ้นอยู่กับเราให้เท่าไหร่ก็ได้
If you're a lady, then you wanna be the bay. You wanna rock, but he wants to swing. This ain't a
อุ้ยมาเลยอ่ะอุ้ยมาแล้วอ่ะ ขอบคุณมากค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอีกหนึ่งจุดเด่นของเชียงใหม่นะคะคือเขาจะมีคาเฟ่เยอะมากซึ่งล่าสุดเขามีคาเฟ่ที่ชื่อว่า Mars นะคะก็จะตกแต่งเป็นเหมือนแบบดาวอังคารเห็นที่เขาเล่ากันนะจะเป็นอวกาศอวกาศทางเข้าหน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเหมือนเป็นซากปรักหักพังเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าเพราะนั้นมาที่นี่เพื่อมาถ่ายรูปที่จุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่ง ในร้านก็จะตกแต่งเป็นเหมือนแบบยานอวกาศนะคะน่ารักมากๆคาเฟ่ที่กำลังฮอตในเชียงใหม่ตอนนี้นะคะเขาทำเป็นเหมือนแบบแกรนด์แคนยอนที่อเมริกาเนาะซึ่งเดี๋ยวนัทก็จะลองเข้าไปถ่ายรูปในนี้ด้วยบอกเลยว่าปังแน่นอน
Just wanna have fun. Boys just wanna have fun.
น้ำแก้วละ เก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่ามีมุมถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากเนาะ แต่ว่าเขาก็จะให้เวลาจำกัดแบบมุมละ สอง นาทีสำหรับหนึ่งคนนะคะ ส่วนตัวนะชอบทั้งมุมที่เป็นแกรนด์แคนยอน มุมที่เป็นภาพโปรเจคเตอร์ ที่เป็นทั้งท้องฟ้า หรือว่าภาพที่เป็นแบบพระจันทร์น่ารักมากๆเลย เขาก็จะมีขายชุดว่ายน้ำด้วยเลยนะคะ เราก็ซื้อเลยจะได้กระโดดน้ำกัน ที่นี่เขาก็จะมีให้เล่นแบบ zipline ด้วยนะคะ
ขึ้นมาเลยครับ
อุ๊ย สองคนเลยเหรอ พี่ไปด้วยไหม หนูว่าจะ feel หมู่ อ้าว พี่ก็มาเหรอ เฮ้ย หนูโดนลุมเหรอ
เดี๋ยวผมจะห้อยให้ครับ อ่า ตรงนี้ผมจะห้อยไว้ตรงนี้
ฮะ
แล้วเดี๋ยวตอนลงผมจะแกะให้อีกทีหนึง
โอเค มันจะน่ากลัวมากไหม
ไม่ครับ ก็จะชิวๆเชิญด้านนี้เลยครับ
อุ้ยจะไปแล้วเหรอ
ให้เราจับสาย safety เลยสองมือ จับมือเดียวหรือว่าจะปล่อยมือก็ได้เหมือนกันนะครับผม
หนูถามคนนี้มันจะเสียวไหมคะ
มันแล้วแต่คนนะครับ
โอเค พี่หนูหนูเสียวอ่ะ อุ้ยกลัวจะไปแล้วเหรอ จะจะจะให้หนูไปแล้วเหรอ เฮ้ยมันตัดอ่ะ เฮ้ยมีผู้ชายมารับเราด้วย
เป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
เสียวมากค่ะ
เสียวไหมครับ
เสียว พี่เสียวไหมคะ เวลาพี่เครียดๆพี่ทำไงคะ
ผมก็จะนอนอย่างเดียวเลย
อ๋อโอเคงั้นหนูเลิกแล้วหนูกลับไปนอนละ เก่งไหมคะ
เก่งมากเลยครับ
<laughs> ผู้ชายภาคเหนือมันขี้อ้อนเนาะ ที่นี่มีอะไรนะคะ
มีจุดโดดน้ำค่ะ สูง แปด เมตรตรงนู้นค่ะ
ฮะ กี่เมตรนะ
แปด เมตรค่ะ แล้วก็มีพีคกว่านั้น สิบห้า เมตรตรงนู้นนะคะ
เอางี้ แปด เมตรหรือ สิบห้า เมตร
สิบห้า เมตรเลยค่ะ อุ้ยพี่นัทไม่กลัวแดดเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ พี่บำรุงมาแล้วพร้อมว่า
บำรุงอะไรอะคะ
พี่เพิ่งกินคอลลาเจนตัวหนึ่งมันช่วย ช่วยเรื่องผิว เออ ก็เลยไม่กลัวละ
อุ้ยผิวสวยมากเลยก็ว่าอยู่ทำไมไม่กลัวค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแต่ว่าตอนนี้พี่กลัวความสูงมากกว่า
ไม่น่ากลัวค่ะ
นี่ค่ะ สิบห้า เมตรที่ชี้ว่า คืนนี้ค่ะ มึงนะกลัวมาก ทำไมถึงมาโดดกันน่ะ นัทอะเป็นคนแบบลุย adventure มาหลายอย่างมาก แต่แบบอันเนี้ยใจมันแบบตึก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 อะรอหนูแป๊บนึงนะ ขอหนูทำใจก่อน โดนฟ้องเราก็ไม่กลัว แดดเราก็ไม่กลัว ริ้วรอยเราก็ไม่กลัว ไก่แค่ความสูงมาหรอ โอ๊ย กูทำทำไมวะเนี่ย โอ๊ย เจ็บปะ เจ็บทั้งตัวความรู้สึกตอนโดดลงมาคิดว่ามันจะแวบเดียวอะแต่ในหัว นานมากแต่พอโดนน้ำอะมันโดนพื้น มันปัก โอ้ มันบ้ามากแต่ว่า มันก็สนุกมากเอาจริงนะรู้สึกว่า ลืมหมดเลยอะลืมที่แบบโดนฟ้องเครียดใดๆเดินทางเหนื่อยอะไรเงี้ยลืมหมดเลยแต่ถ้าใครอยากมาเล่นกิจกรรม adventure แบบนี้นะคะนอกจากจะต้องแบบเตรียมผิวให้ดีเพราะแดดแรงมากแล้วหนึ่งอย่างคือต้องเตรียมแบบพวกข้อกระดูกต่างๆเพราะไม่งั้นมันมีเดินขึ้นเดินลงปีนป่ายเยอะก็อาจจะไม่ไหวแต่ดีที่นัทกินแบบซีวิต้ามา มันไม่ได้ได้แค่ผิวนะมันได้แบบข้อได้กระดูกอะไรเงี้ยด้วยทำให้ร่างกายแข็งแรงจากภายใน เราลุยมาเยอะละเดี๋ยวไปหาธรรมชาติกันบ้างดีกว่า อ่างแก้ว อีกหนึ่งจุดนะคะที่แบบเป็นเหมือนแลนด์มาร์คที่เขาจะมานั่งกันหลังจากเจอเรื่องเครียดๆคือนัทเป็นคนไม่ค่อยอยากมีเรื่องกับใครอยู่แล้วเนอะปะฟ้องร้องเราหรืออะไรเงี้ยต่อให้นะรู้สึกว่าข้อหานั้นมันจะไม่ make sense ยังไงหรือว่าทนายจะยืนยันว่ายังไงนัทก็ไม่โดนน่ะนัทก็เครียดอยู่ดีเพราะว่ามันมารบกวนจิตใจเราอะเนาะแล้วก็การเดินทางไกลๆมันก็ทำให้ร่างกายเพลียด้วยแต่พอได้มานั่งมารับเสียงธรรมชาติมาดูน้ำดูเขื่อนซึ่งปกติมันไม่มีในกรุงเทพอะเนาะก็ทำให้ความเครียดแบบน้อยลงจะได้ไม่แก่เร็วแต่ก็ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่า เรากินคอลลาเจนมาเยอะ นอกจากธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้น้าหายเครียดได้ ทาดา <laughs> ปิ้งย่างเกาหลีนะคะท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เลย
They, you wanna rock, but he wants to swing. This ain't a jungle, baby boy. Nobody made you king.
อันนี้ไม่จริง
To show off to your entourage. So don't you blame me, baby. I'm not some brainless paper. He thinks he knows, but we know he doesn't. He thinks he knows, but we know he doesn't. The more you hold, the more he wants it. The more he wants it, the more he wants it. Stupid boys.
โอ้ยอิ่มมาก แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับทริปแบบไฟบังคับในการมาเชียงใหม่ครั้งนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะสรุปนะขอกินซีวิต้าอีกหนึ่งซองก่อน เพราะวันนี้ใช้ร่างกายเปลืองมาก ทั้งการแบบเจอความเครียดจากการโดนฟ้องเนาะ แล้วไหนจะแบบตะลุยแดด ขึ้นเขาลงห้วยแบบใช้แบบชีวิตแบบสุดมากในหนึ่งวัน แต่ชอบซีวิต้าอย่างหนึ่งนะ เขาละลายเร็วมากจริงๆ แล้วนะก็ชอบนะกับคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเจ็ดแล้วจบ ไม่อยากเชื่อเนาะในซองเล็กๆแบบนี้จะสามารถช่วยทั้งหมดเจ็ดคุณสมบัติ โอ้ อร่อยด้วย สวยด้วย ช่วยเรื่องผิวและข้อ เจ็ด มิติคุ้มมากๆนะคะ ตอนแรกเครียดมาก อยู่ๆเราโดนฟ้องร้องอ่ะ ต้องเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอ่ะ มันก็เป็นโมเมนต์แบบไม่สบายใจ แต่ตอนเนี้ย นาได้เรียนรู้ว่าแบบ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องเครียดหรือว่าเรื่องที่มันแย่ขนาดไหนก็ตามอ่ะ มันจะมีเรื่อง ดีหรือว่ามุมบวกเกิดขึ้นเสมอ ส่วนเรื่องคดีความนะคะ ก็ตอนนี้เรายังสรุปอะไรไม่ได้เลย เพราะไม่รู้ว่าจะโดนไหมโดนยังไง ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกระบวนการยุติธรรม ถ้าคดีมันตกก็ไม่ต้องมาอีกแล้วนะคะ แต่ถ้าคดีไม่ตกเขาเห็นว่าอุ๊ยนะสมควรโดนฟ้องร้องจริงๆ ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าเชียงใหม่ยังมีอะไรน่าทำน่าเที่ยวอีก <laughs> สุดท้ายนะยินดีกับทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตนะคะนะว่าชีวิตนะสนุกอะการที่โดนฟ้องด้วยได้มาอยู่กับธรรมชาติได้มาลุย adventure อะไรแปลกๆเนี่ย มันทำให้ชีวิตนั้นมันน่าติดตามเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมองโลกแง่บวกไหมอย่างหนึ่งเนาะนาว่าชีวิตมนุษย์มันต้องแบบนี้แหละ ต้องเจออะไรที่ไม่คาดคิดวางแผนไม่ได้ มันถึงจะสนุก จะบอกข่าวดีค่ะ ช่วงนี้นะคะซีวิต้าใน Watsons ไซส์สามสิบซองนะ ชิ้นที่สองบาทเดียวเอาไปเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครอยากซื้อนะคะ รีบเลยตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มีนาคมเท่านั้นค่ะ พูดจบปุ๊บ ละลายแล้ว เร็วมาก ชิ้นที่สองบาทเดียวใน Watsons นะคะ